โอเคครับ เรามาดูเกมนี้กันนะครับ เกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะฮะที่เราต้องใช้คำว่าเพื่อนร่วมทีม เพื่อนร่วมทีมเก่ง ทำให้เกมดูเล่นง่ายขึ้นนะฮะ อ่ะ เรามาดูกัน เบื้องต้นก็ ผมบอกเลยว่าเสียเปรียบไปแล้วกัน อืม ต้นเกมนะ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
เราก็ไปเลยนะฮะ ให้ไปไปจับเลนกันนะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
แล้วเดี๋ยวเราดูกันที่สปีดสองกันนะครับ วันนี้เบื้องต้นนะ อาต้ามาบุกเลสนะครับ เขาคิดว่าผมน่าจะเริ่มบูนะ เขาก็เลยรีบเข้าเลสนะ กลายเป็นเสียจังหวะนะครับ อาต้าตอนนี้ล่นถอยไปนะ แล้วอาต้าก็มาเล่นลึกใส่กาลีอีกรอบนะครับ ก็ทำให้คีล่าคิวได้นะ เพราะว่าคีล่าไม่ได้ฟาร์มฝั่งนู้นเลยนะครับ พอได้เสร็จแล้วเห็นเขาออกมาทางบูเนี่ยผมไม่ฟาร์มต่อเลยนะ ผมไล่มาเลยนะ แล้วนั่นน่ะ อย่างที่บอกเขาเล่นลึกเองนะครับ อันนี้คีล่า โอ้ย โห คลิกแหนกหิวมากจังหวะนี้ แล้วคลิกแหนก คลิก โอ้โห วีล่าเบิร์ดเกือบหาย นี่เป็นครั้งแรก ที่แบบแท็กทีมกันนะ โดยที่ไม่ได้นัดหมายนะครับ ก็เราช่วยนาย นายช่วยเรานะ ตอนนี้คือ offlane เราโดนย่ำแล้วนะครับ ใครได้สกอร์ไปเนาะ โอเมนนะ โอเมน อันนี้ผมก็มาแยกในส่วนของบ่อดาร์ก แต่รู้สึกคนที่ได้ buff เป็นฝั่งนู้นนะครับ คลิกแนกกด กดไปเนาะ แล้วก็เทลอนัทเราเล่น โอ้โห ลูกนี้นี่คือฆ่ากันแบบ แต่อดแต่อยากมาจากไหนก็ไม่รู้เนาะ ต้นเกมเนี่ย คีร่าได้ไปสี่ตัวนี่โคตรแบบ โคตรดีอ่ะ เพราะปกติเกมที่มันแบบ มันดูต้อมๆอย่างเงี้ยนะ มันจะไม่ขนาดนั้น นี่คีร่าดัก อันนี้เหยียบผิดนะ ว่าวไป เกือบแตกเองนะ ยังไงก็ได้ ข้างบนโดนลุมอีกแล้ว แล้วป้อมก็ไม่น่ารอดนะครับ เสร็จโอเมนไป คือตอนนี้เรียวม้าขอความช่วยเหลือมากๆเลยนะ ว่าเรียวม้าเดินไม่ได้แล้วนะ โอเมนดักจับให้เล่นกับใครก็ ก็ดีไปหมดนะครับ แล้วโอเมนเป็นตัวชนนะ แล้วโอเมนไปทำไฟข้างล่างครับ ช่วยกันรับ ฮีล่าก็มาเก็บเวฟนะ ฮีล่าตอนนี้พยายามเดินเกมตรงกลางนะครับ เพราะว่าดูดูวิลล่าดูวิลล่า อื้อหือ วิลล่าเบิร์ด เกือบหาย เอ้า ตีไม่ถึง โอ้ เกือบไป นี่ เบิร์ดวิลล่าไปชุดหนึ่ง แล้วอันนี้ไม่เห็นครับ เกือบเกือบแตก คือไวโอเลตตัวนี้เล่นเปรี้ยวพอสมควรเลยนะ นี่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 จะมาเอาไวโอเลต เห็นอะไรไหมฮะ กลับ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 เลย คือไวโอเลตเมื่อกี้มันโผล่ใน map ให้ผมเห็นก่อนนะว่ามันจะวิ่งขึ้นมาข้างบนนะฮะ ที่มันมามาแอบเอากลางผมอะ อันนี้ คลิกแน็กไม่รอดนะครับ ไวโอเลตก็เช่นกันนะ ตอนนี้นี่มาหลอด สองศูนย์สี่ไปแล้วนะฮะ กาลีหนึ่งศูนย์ห้า แล้วก็เทลหนึ่งศูนย์หนึ่งครับ ขณะเดียวกันที่ คีล่าสี่ศูนย์หนึ่งนะ เกือบโดนแย่ง แต่อาต้าน่าจะแย่งยากหน่อยนะ นี่วิลล่าครับ วิลล่า วิลล่าฟิก รอด โอ้โห สวยงามครับ ดอกนี้ที่ประทับใจของไวโอเลตก็บอกว่าถูกใจวัยรุ่น <laughs> ออกถูกเหลี่ยมมาก ไม่ได้เขาเสียเองด้วย มาโดน shutdown ไปแล้วนะ เดี๋ยวดูพี่เลียวมะครับ พี่เลียวมะโดนกดทั้งเกมเลยนะวันนี้ หนึ่งสามหนึ่ง โอเมนเล่นแบบสบายใจ โอเมนได้ของสองชิ้นแล้วว่ะ โอ้ยกดใส่เลียวมะอีกรอบนึง คีล่าก็ตายอีกตัวหรือเปล่า ใช่ จำได้ตายอีกตัวหนึ่งเพราะพยายามจะเคลียร์คีป อื้อหือดูดูดูมาลอด เออ โอเมนของขนาดนี้นะ ดูมาลอด ตัดเลือดจ้า โอ้โห ของน้อยด้วย ของน้อยร้อยล้าน มาลอดสี่หนึ่งสี่ครับ สกอร์นี่ <laughs> ทรงดีแล้ว เอ้า คีล่าไปเอาใครมาอีกตัวเนี่ย ห้าสอง น่าจะได้ก่อนตายแล้วป่ะเมื่อกี้ เอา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  อันนี้ให้เรียวมะล่อนะ คีล่าก็อยากจะเล่นบน แต่ข้างล่างเขาไล่กันสุดขนาดนั้น ได้เลยครับ จัดไปไอ้เสียเนาะ ตรงนี้ไม่รอดครับ นี่หูยคิกแน็ก โอ้โห คิกแน็กตัวสุดท้ายครับผม มงลมฮะ อือหือ คือโชคดีมากเลยนะ นั่นแหละดูเรียวมะ เรียวมะสกอร์ช่วยเพื่อนมานะสามตัว มาหลอดโซน อื้อหือ น่าสุดๆ อ่ะ คีล่า เกมไวครับ เกมไว ข้างบนเขานัวกันมันมากเลยนะ นี่เราเสียมาหลอดไป ในการตั้งรับ เทล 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 อุ๊ย โอ้ เทลตาย กาลี นี่ผมเลือกที่จะเอามังกรนะ เขาเล่นมา ได้ไวโอแล้ว จริงๆเล่นต่อได้นะ แต่ผมไม่อยากเล่น ผม ผมไม่เห็นตำแหน่งคลิกแน็กตั้งแต่แรกนะครับ นี่คลิกแน็กมาแล้ว โอ้โห มาหลอด คือมาหลอดมันถึงมากอะ ผมบอกเลย นั่นหรอตัวนี้ใช้ spell เป็น เอ็กซ์ คิว นะ อันนี้ตายไหม ตายไหมครับ คีล่าตายไหมครับ โอ้คีล่า คือต้องบอกว่าคีล่าเนี่ย ของมันนำนะฮะ ตอนนี้เงิน แปดพันเจ็ดร้อย เนี่ย ของสี่ชิ้น แล้วดูด้วงฝั่งนู้น เงิน หกพันห้าร้อย ครับ เลยจัดอะ เล่นสบายนะ แล้วจบท้ายด้วยได้คิวด้วยนี่คือแบบ สุดจัดเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาทำไฟกันข้างบนเละเลย คีล่าอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ คีล่าตีป้อมแล้ว ได้มาสิบเอ็ดตัวนะ จะได้อีกตัว ก็ โดยรวมนะ คือเพื่อนเล่นดีมาก ผมต้องชม แล้วก็ ไม่ค่อยหลุดให้ฝั่งนู้นคิวมากเท่าไหร่ ก็คือต่อให้ offlane เราโดนกดนะ แต่เลนอื่นเราชนะนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชม สำหรับวันนี้ ไอ จี ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ